สวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาพบกับทิปทิปทิปในช่วง Unbox ค่ะ วันนี้ทิปมา Unbox เจ้าตัวนี้เลยค่ะ Panasonic แอล อี ดี Mirror Light ค่ะ และเดี๋ยวทิปก็จะมาแกะให้ดูนะคะว่าในกล่องนี้จะได้อะไรบ้าง แล้วก็เดี๋ยวจะมาลองใช้ดูว่าใช้งานแล้วเป็นยังไงค่ะ อันนี้ที่ทิปสั่งมานะคะ ทิปสั่งมาจากใน Shopee ค่ะ เดี๋ยวแปะลิงก์ให้ดูว่าที่ทิปสั่งอ่ะคือของร้านอะไร แล้วก็คือทิปไปหาข้อมูลมาว่าตัวนี้มันน่าสนใจยังไง ก็เลยเดี๋ยวจะมาอธิบายให้เพื่อนๆฟังค่ะก็คือเขาบอกว่ารุ่นเนี้ยค่ะเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเลยผลิตปลายปี สองพันยี่สิบ นะ ที่ทิปสนใจนะคะ เพราะว่ามันเป็นแบบไร้สายด้วย คือเราไม่ต้องแบบเสียบไฟตลอดเวลาค่ะ และแสงสว่างเนี่ยคือใกล้เคียง sunlight เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลย คือมันหมายถึงว่ามันไม่ใช่แบบไฟขาวฟ้าไม่ใช่ไฟเหลืองอ่ะ มันจะเป็นแบบไฟขาวอมเหลืองนิดๆประมาณนั้น กำลังไฟ สี่จุดห้า วัตต์ ใช้งานต่อเนื่องได้ถึง สี่ ชั่วโมง ที่ความสว่างสูงสุด แต่ถ้าเกิดเราไม่ใช้ความสว่างสูงสุดนะคะ ก็จะเป็น ยี่สิบ ชั่วโมง ถ้าเกิดความสว่างต่ำสุด แถมยังรับประกัน หนึ่ง ปีด้วย เลิศ มา เรามาแกะกล่องให้ดูกันดีกว่าค่ะว่าในนี้จะมีอะไรให้เราบ้างค่ะ นี่กล่องเขาก็แบบใหญ่พอสมควรนะคะอ๋อเขาให้ล้วงมือก็ดึงมาแบบง่ายๆด้วย โอ้ปกป้องมาอย่างดีเลยค่ะ แกะเสร็จแล้วนะคะ อุปกรณ์ที่เขามีให้ก็คือกระจก แล้วก็สายชาร์จแบบนี้ แล้วก็ผ้าเช็ดกระจกค่ะ ตัวกระจกเนี่ยจะมีหลอดไฟ แอล อี ดี ที่แบบสามารถทัชสกรีนเปิดปิดได้ง่ายๆเลยค่ะ แล้วก็จะมีถาดวางของแบบนี้ อันนี้จริงๆก็ไว้สำหรับแบบเก็บของจุกจิก อ c เซสซอรี่ ตุ้มหูต่างๆก็ได้นะคะ ด้านหลังนะคะ เขาก็จะมีแบบที่เสียบ ยู เอส บี มาให้นะคะในคู่มือเขาก็บอกว่าเราสามารถเสียบกับคอมพิวเตอร์ก็ได้ เวลาเราแบบออกไปนอกสถานที่หรือว่าเสียบกับที่เสียบ ยู เอส บี แบบนี้ก็ได้ อันนี้ทิพย์ก็พกมานะคะ แบบนี้แล้วเราก็เอาไปชาร์จตามที่ต่างๆ ก็จะทำให้ตัวไฟเนี้ยค่ะใช้ได้นานยิ่งขึ้น เดี๋ยวจะมาลองแต่งหน้าดูค่ะว่ามีกระจกตัวนี้เนี่ยทำให้แต่งหน้าสะดวกขึ้นหรือเปล่า เดี๋ยวทิพย์จะลองแต่งตานะคะ ว่าแบบมีกระจกอันนี้คือจะแต่งตาปังแค่ไหน แต่ว่าวันนี้เราก็จะแบบเบาๆก่อนนะคะพอเขียนตาคือแบบมันจะแบบปรับองศา เพราะว่าเราจะทำให้แบบเหลือบตามองข้างล่างอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราก็จะได้เขียนได้ง่ายขึ้น ถ้าเกิดมันอยู่ระดับนี้มันก็จะแบบมองยาก บางทีเราต้องหลับตาอย่างเงี้ยเราเขียน แต่พอมันปรับอย่างนี้ได้ก็สะดวกดีนะเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวจะมาสรุปให้ฟังนะคะว่าชอบไม่ชอบยังไงใช้แล้วเป็นยังไงค่ะ หนึ่งเลยนะคะ คือที่มีไฟวงกลมเนี้ยคือทิพย์รู้สึกว่าแบบมันส่องหน้าแล้วมันทำให้แบบหน้ามันมีประกายแล้วก็มีแสงเข้าแล้วก็ดวงตาคือมันจะเห็นไฟวงกลมในตาเลย มันก็ทำให้แบบตามันสวยขึ้นด้วย แล้วก็ต่อไปที่ชอบก็คือการปรับองศาเลยอะที่ชอบมากๆ เราแต่งหน้าง่ายขึ้นในการแบบมองตาหรือว่าแต่งคิ้วหรือว่าทาปากเราใช้องศาแต่ละอันอะไม่เท่ากันก็เลยชอบตัวนี้ด้วย ส่วนข้อที่สามที่ชอบก็คือเล็งไว้แล้วว่าจะเก็บขนตาปลอมอะไรประมาณเนี้ยที่แบบว่าใช้ติดกับกระจกตัวเนี้ยได้แน่นอน แล้วก็ที่คอมเมนต์เสริมนะคะ ก็ตัวนี้ค่ะเวลาเราเปิดปิดไฟมันอาจจะมีรอยนิ้วมือ คือคนที่เป็น โอ ซี ดี แบบทิปอะก็อาจจะแบบว่าต้องคอยเช็ดแต่ว่าก็ไม่ได้ติดอะไรเท่าไหร่ ก็จบแล้วนะคะสำหรับการรีวิวกระจกแต่งหน้าของ Panasonic รุ่นนี้ค่ะ เพื่อนๆชอบหรือไม่ชอบยังไงคอมเมนต์มาบอกกันบ้างนะคะ หรือว่าอยากให้ทิปรีวิวอะไรเพิ่มเติมอีกก็คอมเมนต์มาบอกได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย